การละเล่นว่าวไทยเป็นการละเล่นเพื่อความบันเทิงอย่างหนึ่งของเด็กและผู้ใหญ่ในสมัยก่อน ซึ่งปรากฏตามหลักฐานว่ามีมาตั้งแต่กรุงสุโขทัย เป็นว่าวที่ส่งเสียงดังด้วยในเวลาที่ลอยอยู่ในอากาศ เรียกว่าว่าวงาว ในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ปรากฏตามหลักฐานของชาวต่างประเทศว่าว่าวของสมเด็จพระเจ้ากรุงสยามปรากฏในท้องฟ้าทุกคืนตลอดเวลาระยะสองเดือนในฤดูหนาว และยังกล่าวว่าว่าวเป็นกีฬาที่เล่นกันอยู่ทั่วไปในหมู่ชาวสยาม การละเล่นว่าวที่เป็นที่นิยมในหมู่ชาวไทยนั้นมีอยู่ดังนี้ การชักขึ้นให้ว่าวลอยลมปักอยู่กับที่เพื่อดูความสวยงามของว่าวรูปต่างๆ หรือบังคับสายชักให้เคลื่อนไหวได้ตามต้องการ นิยมกันที่ความงาม ความสูง และบางทีก็คำนึงถึงความไพเราะของเสียงว่าวอีกด้วย ในการละเล่นว่าวทั้งสองวิธีนี้ ไทยเราได้ประดิษฐ์เป็นรูปต่างๆตามความนิยมของชาวบ้านท้องถิ่นแต่ละที่ แต่ในปัจจุบันนี้มีรูปแบบใหม่มาจากต่างประเทศปะปนด้วย ว่าวแบบดั้งเดิมของภาคต่างๆ บางอย่างยังปรากฏอยู่ บางอย่างก็หาดูไม่ได้แล้ว ว่าวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไทยและมีทุกภาคคือว่าวจุฬา ส่วนว่าวปักเป้านั้น แม้จะเล่นกันในภาคกลาง แต่ก็เป็นที่รู้จักกันมาก การแข่งขันว่าวเป็นกีฬาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไทย เป็นศิลปะที่ต้องใช้ความสามารถของผู้ทำว่าวและผู้ชักขึ้นว่าวเป็นอย่างมาก ต้องใช้ความประณีตและความแข็งแรง ข้อสำคัญต้องอาศัยความพร้อมเพรียงอีกด้วย ดังนั้นทางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษ คำนึงถึงความสำคัญนี้ จึงได้จัดทำโครงการฟื้นฟูและอนุรักษ์การละเล่นว่าวของไทย แก่เยาวชนรุ่นหลัง ให้ได้ความรู้และการจดจำเพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมของไทยให้อยู่อย่างยาวนาน ภายในโครงการนี้จะมีปราชญ์ชาวบ้านคอยให้ความรู้เกี่ยวกับการทำว่าวอย่างง่ายให้แก่เยาวชนนักเรียน โดยเริ่มต้นจากวิธีการขึ้นโครงของว่าว การเลือกใช้อุปกรณ์ และการดูทิศทางของลม ทั้งนี้เราลองไปดูบรรยากาศความสนุกของเด็กๆที่เข้ามาร่วมโครงการนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเอกพิพัฒน์พลกิติชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อพัตเตอร์ครับ
ครับวันนี้พัตเตอร์สนุกไหมครับวันนี้ทำกิจกรรมอะไรครับ
สนุกมากเลยครับ วันนี้ก็ได้มาทำว่าวกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ได้มาทำว่าวกับเพื่อนๆแล้วก็ สนุกมากเลยครับ ไม่เคยทำว่าวเองมาก่อนเลยครับ เพราะว่าว่าวเป็นอะไรที่งดงามมากเลยครับ ผมก็ได้เคยมาทำครั้งแรกเนี่ยแหละครับ
อ๋อทำครั้งแรกอันนี้คือว่าวที่พัตเตอร์ทำเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แล้วแล้วลอยขึ้นสูงไหมครับ
สูงมากเลยครับผม
มากเลยสนุกมากเลยเนาะ
สนุกมากเลยครับ
ครับคือชุมชนของเรานะครับก็มีการเล่นว่าวเล่นเล่นประจำทุกปีครับที่เล่นกันฮิตในหมู่บ้านก็คือว่าว ว่าวธนูนะครับชอบเล่นว่าวธนูกันเป็นส่วนมาก ก็เล่นทุกปีกลุ่มวัยรุ่นส่วนมากกลุ่มวัยรุ่นนะครับจะออกไปวิ่งแล้วคนเฒ่าคนแก่ก็จะทำ ทำธนูทำอะไร แบบให้เด็กๆเขารู้นะครับให้เขา รู้ว่าการทำธนูทำยังไงทำว่าวทำยังไง คนเฒ่าคนแก่จะเป็นเป็นคนที่ว่า สนับสนุน
ครับ ผมนายวิชาญคำนึงครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตลาดหนองเรือ ในในวันนี้ก็ทางโรงเรียนได้รับ การ ทำกิจกรรมของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษก็ทางโรงเรียนก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ได้รับความร่วมมือจากชุมชน จากผู้ใหญ่บ้านจากท่านอสมและก็ประธานกรรมการสถานศึกษาได้เป็นอย่างดี ขอบคุณคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความสำคัญกับ กิจกรรมของนักเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็ก ที่ เกี่ยวกับกีฬาพื้นบ้าน ซึ่งวันนี้ก็ได้รับความสนุกสนานจากเด็กๆได้เป็นอย่างดี ก็ขอขอบคุณทุกครั้งอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ
ตามพระราชบัญญัติมหาลัยการกีฬาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ในส่วนของการเป็นสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งมีหน้าที่ในการผลิตบุคลากรทางพละศึกษากีฬาและนันทนาการ วิทยาศาสตร์การกีฬาและวิทยาศาสตร์สุขภาพ งานวิจัย การบริการวิชาการ และในส่วนของการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมนะคะ ในส่วนของการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ในส่วนของระดับวิทยาเขตนะโดยเฉพาะทางวิทยาเขตศรีสะเกษนะได้มีนโยบายให้กับทางคณะศิลปศาสตร์ในเรื่องของการ ส่งเสริมอนุรักษ์เผยแพร่ศิลปะกีฬาพื้นบ้าน นะคะ ในส่วนตรงนี้คณะศิลปศาสตร์ก็ได้เลือกเรื่องของการจัดกิจกรรมกีฬาพื้นบ้านก็คือกีฬาว่าวไทยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราได้รับการอนุเคราะห์จากโรงเรียนบ้านตลาดหนองเรือนะคะที่ มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ เรื่องของการจัดทำว่าวและการแข่งขันว่าวไทยนะคะ ในส่วนของคณะศิลปศาสตร์นะคะขอกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีท่านปริวัติวรรณกลางนะคะที่ท่านได้ให้การสนับสนุนในส่วนของงบประมาณนะคะในส่วนของวิทยาเขตศรีสะเกษเองก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สิบเอกสุทัศน์ศรีแก้วเขียวนะคะท่านรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตศรีสะเกษแล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะคณะ ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่มีส่วนร่วมในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการ ถ่ายทำหรือในส่วนของการเผยแพร่นะในส่วนของการจัดทำกีฬาว่าวไทยเพื่อที่จะได้มีการอนุรักษ์นะเผยแพร่ให้กับ รุ่นลูกรุ่นหลานที่จะได้รับการ ละเล่นกันต่อไปนะคะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ลา สถาบันที่เกริกไกรไปทั่วทิศา เราพัฒนาการศึกษาชูชาติและดี